รองเท้าหนังพื้นนิ่มระบายอากาศที่ได้รับความนิยมอย่างมากในกรุงเทพคู่นี้ ทั้งสวยงามและสวมใส่สบาย ใส่ได้ทั้งวันโดยไม่รู้สึกเมื่อยล้า ออกแบบร่วมกันโดยช่างทำรองเท้า และแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูก ออกแบบมาเฉพาะสำหรับส่วนโค้งของเท้าผู้หญิงไทย แนะนำเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่เดินบ่อย และมีอาการปวดเท้าง่าย การสวมใส่รองเท้านี้สามารถลดภาระที่เท้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลังจากผู้หญิง 100 คนลองสวมใส่พบว่าปัญหานิ้วหัวแม่เท้าเอียง และเท้าแบนดีขึ้น ได้รับคำชมมากมาย รองเท้าคู่นี้ทำจากหนังวัวคุณภาพสูง ระบายอากาศได้ดีไม่อับชื้น พื้นรองเท้าบรรจุน้ำอย่างธรรมชาติ ช่วยลดแรงกระแทกยืดหยุ่นสวมใส่สบาย ประสิทธิภาพการกันลื่นก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน เรียกได้ว่าเป็นรองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อสุขภาพของผู้หญิงโดยเฉพาะ แม้แต่ดาราดังในประเทศไทยก็ยังหลงรักผลิตภัณฑ์นี้ โปรโมชั่นกำลังจะสิ้นสุดลง สินค้าคงคลังกำลังลดลง กรุณาสั่งซื้อโดยเร็วที่สุด เรามีบริการทดลองสวมใส่ฟรี 7 วัน